ผมมีโอกาสได้มาในหัวข้อที่เป็นเรื่องของ คำพยานที่ทรงพลังที่สุดนะครับในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับทุกวันเนี่ยจะมีคริสเตียนกลุ่มหนึ่งนะครับเข้ามากินอาหารนะครับแล้วเนื่องจากคนในร้านเนี่ยรู้แน่เลยเป็นคริสเตียนนะครับเพราะว่าเอาพระคัมภีร์เล่มสีทองเนี่ยมาวาง เล่มใหญ่ๆเลยนะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยคนเสิร์ฟเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปใช้บริการกับที่นี่เลยเพราะว่าไงไหมฮะเพราะว่า กับคนกลุ่มนี้เลยเพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่จุกจิกที่สุดเรื่องมากที่สุด แล้วก็ให้ทิปน้อยที่สุดเลย นะครับพี่น้องหลายครั้งนะครับ คนที่เป็นคริสเตียนนะครับไม่รู้ตัวเลยว่านิสัยของท่านเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย รู้ดูหมิ่นพระเจ้านะครับดูหมิ่นพระเจ้าบนชีวิตของท่านนะครับผู้เชื่อเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยได้คนไม่เชื่อจำนวนมากเนี่ยนะครับเขาไม่สนใจจริงๆนะครับว่าท่านมีหลักข้อเชื่อเรื่องว่าวิทยาศาสตร์ยังไงโลกมันห่างกี่ล้านปีทำไมมันอยู่ตรงกลางเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นข้อมูล แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่คนเปิดใจกับเรื่องราวพระเจ้าเรื่องความรักนะครับผมจำได้ผมเองก็เปิดใจกับเรื่องราวพระเจ้าเพราะว่าผมสัมผัสความรักของคริสเตียน ผมรู้สึกว่าทำไมเข้าไปที่นี่มันอบอุ่นจังเลยทุกคนต้อนรับผมดีมากๆเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าคริสตจักรที่ไม่มีความรักคนใหม่ๆมาทุกคนก็สนใจแต่เรื่องตัวเองสนใจจะคุยเรื่องที่ตัวเองสนิทกับเพื่อนคนไหนสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นการแสดงคริสเตียนรสเปรี้ยวออกมา ท่านเนี่ยเป็นตัวสะท้อนพระเยซูบนชีวิตของท่าน เวลาคนเขาจะไปดูที่ไหนนะครับจะลูกไปเรียนนี่นะครับผมเนี่ยจะไปนั่งฟังในสนามฟุตบอลเลยนะครับพอไปนั่งสนามฟุตบอลเสร็จเนี่ยผมก็จะฟังว่าเขาพูดจาหยาบคายกันไหมเด็กที่นี่สำเนียงเป็นยังไงเดินผ่านผมเนี่ยสวัสดีหรือเปล่านี่นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอาตรงๆนะฮะ เป็นสิ่งที่คนสังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนรอบข้างชีวิตท่านที่ท่านอยากให้มาเชื่อพระเจ้าพ่อท่านแม่ท่านเจ้านายท่านทุกคนนี้นะครับสังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆบนชีวิตของท่านทั้งสิ้นไม่มีใครเขาสนใจหรอกว่าหลักการท่านถูกขนาดไหนท่านจะส่งคลิปกี่คลิป แต่ว่าถ้าท่านนะครับยังไม่เคยเอาเงินให้พ่อแม่ท่านเลย ชีวิตดูไลฟ์สไตล์บน Facebook ดูสุขสบายแต่ไม่เคยให้เงินพ่อแม่เลยเชื่อผมไม่มีใครเชื่อหรอกครับ พระเจ้าของท่านนั้นเป็นพระเจ้าที่ไม่ไม่ใหญ่จริง เพราะว่าชีวิตคนที่นับถือไม่เห็นจะดีขึ้นเลยหลายคนนะครับทำให้การสื่อสารภาพลักษณ์ของพระเยซูถูกผิดไปเหมือนเป็นตัวแทนประเทศส่งไป ในการประชุมแล้วก็แสดงสิ่งที่มันไม่ดีของประเทศนั้นออกมาอย่างมากมายแต่ว่าเป็นตัวแทนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนคุณภาพนะครับ ผมขอเล่าอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องของผู้ชายอินเดียคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกคนหนึ่งเลยนะครับผมเคยดูหนังของเขาด้วยนะครับคนเป็นคนที่กล่าวคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีชีวิตอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีทางคิดได้เลยว่ามันจะมีคนประเภทนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเลยนะครับ คุณมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับบอกว่าพระเยซูทรงมอบคำสอนแก่เราแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนมอบวิธีการในการทำตามคำสอน แต่ขอโทษนะครับผู้ชายคนนี้เป็นฮินดูเกิดในปี หนึ่งพันแแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับในเมืองเล็กๆในอินเดียนะครับเป็นวรรณะที่ต่ำกว่าปกติก็เลยถูกเหยียดหยามวรรณะในอินเดียมาก่อนพออายุสิบเจ็ดนะครับก็ไปเรียนกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็มาประกอบอาชีพทนายความที่อินเดียไม่นานก็ย้ายไปหากินที่แอฟริกาใต้นะครับแน่นอนครับที่แอฟริกาใต้เนี่ยมันมีวรรณะทาสที่เป็นทาสเนี่ยนะครับมีการแบ่งห้องน้ำ คนที่เป็นทาสห้ามเดินยังไม่ได้เลยนะฮะผมดูในหนังเนี่ย เดินเนี่ย ก็ต้องแยกถนนไปเดินเป็นคนดำ แล้วคนอินเดียเนี่ยก็ถูกนับเป็นคนดำไปด้วย มีการแบ่งชั้นวรรณะมากๆเลยนะครับเขาเคยตีตั๋วรถไฟชั้นรถไฟชั้นหนึ่งนี่นะครับก็ถูกเหยียดหยามจากผู้โดยสารผิวขาวแล้วพยายามไล่เขาจากรถพอเขาไม่ยอมนะครับพอถึงสถานีเนี่ยพนักงานก็จับเขาโยนลงไปจากรถไฟเลย ไร้ความปราณีสุดๆนะครับประสบการณ์ชีวิตแบบนี้ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องต่อต้านการแบ่งชนชั้นมากๆนะครับเขาเนี่ยเคยนำเขานำคนอินเดียจำนวนมากนะครับประท้วงการต่อสู้กับคนกับอังกฤษอย่างมากพี่น้องรู้ไหมครับว่าการข่มเหงที่ประเทศอังกฤษทำในประเทศอินเดียนะครับร้ายแรงมากขนาดว่ามีการใช้กระสุนจริงยิงคนอินเดียตายเป็นพันๆเลยนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงกว่าจะหลุดออกมาจากการเป็นอาณานิคมได้นี่ครับยากมากๆเลยแล้วคนที่ทำให้หลุดออกมาได้คือผู้ชายคนนี้นะครับครั้งหนึ่งในแอฟริกาใต้นะครับเขาตัดสินใจไปร่วมนมัสการกับพระเจ้าเพราะเขาเป็นคนที่ติดตามคำสอนของของพระเยซูมานะครับติดตามคำสอนเรื่องอะไรนะครับเรื่องคำเทศนาบนภูเขามาตลอดนะครับพอเขาไปที่โบสถ์นี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่คริสตจักรบอกว่าห้ามเขาเข้าไปเพราะว่าที่นี่ต้อนรับเฉพาะคนขาวเท่านั้น พี่น้องเขามีความรู้สึกเลยว่าคำสอนพระเยซูดีมากๆเรื่องราววันคริสต์มาสยอดเยี่ยมมากเลยแต่บรรดาผู้นับถือพระเยซูยังนับถือและแบ่งชั้นวรรณะอยู่อีกหรือหลังจากนั้นเขามีคนสันนิษฐานว่าด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เขาละทิ้งและไม่เชื่อพระเจ้าอีกเลย นะครับ ผู้ชายคนนี้คือมหาตมะคันธีนะครับอีสแตนลีย์โจนส์นะครับเป็นมิชชันนารีประเทศอินเดียไปพบกับมหาตมะคันธีนะครับผู้นำที่อินเดียยกย่องเนี่ยเขาได้ตั้งคำถามเพื่อถามว่าคริสเตียนจะมีอิทธิพลต่อประเทศอินเดียได้ยังไงนะครับคันธีตอบข้อคิดซึ่งคันธีเป็นฮินดูและไม่ได้นับถือพระเยซูนะครับบอกว่าคริสเตียนต้องมีสามสิ่งต่อไปนี้ประเทศที่ข่มเหงเขาคือประเทศที่เชื่อว่าเชื่อพระเจ้า ครับประการแรกคริสเตียนต้องเริ่มต้นมีชีวิตเหมือนพระเยซูมากขึ้น ประการที่สองคริสเตียนต้องนำเสนอความเชื่อโดยไม่มีการประนีประนอม อันที่สามคริสเตียนต้องเน้นเรื่องความรักเป็นหัวใจของพระกิตติคุณ พี่น้องหลายครั้งนะครับคนฮินดูนี่นะครับที่ ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของโลกคือมหาตมะคันธี ก็ยังเข้าใจหลักคำสอนของพระเยซู แล้วทำไมถ้าท่านเป็นคริสเตียนนะครับท่านไม่เข้าใจหลักคำสอนของพระเยซู ใครๆก็รู้ว่าคนที่ชอบขี้นินทาไม่ได้เป็นคนที่นับถือศาสนาที่ดี ใครๆก็รู้ว่าคนที่ชอบคิดแง่ลบนินทาว่าร้ายคนอื่นตัดสินพิพากษาไม่ได้เป็นคนที่มีความรัก ทำไมคริสเตียนถึงหน้ามืดตาบอดแล้วก็ไม่รู้เลยว่าการที่ท่านทำเรื่องแบบนี้นะครับ ท่านเป็นคนที่ ฉาย ภาพลักษณ์ที่ผิดของพระเจ้าไปให้คนมากมาย ถ้ามหาตมะคานธีมาเชื่อพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าทั้งประเทศอินเดียอาจจะกลับใจ แล้วก็รับมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับ อืมนะครับถ้าท่านเป็นคนที่ชอบเห็นแก่ตัวนะครับเวลา มีเค้กวันเกิดเลยนะครับท่านก็สวาปามก่อนใครฉันต้องกินก่อนฉันต้องเข้าไปตักก่อนฉันต้องแย่งก่อนฉันต้องฉันต้องอะไรก่อนนะครับมีความเห็นแก่ตัวนี่นะครับจนคนสังเกตได้ว่าไอ้คนนี้ต้องมากินเค้กตลอดเลยไม่เคยแบ่งให้คนอื่นเลยนะครับบางคนเนี่ยเคยปี๊ดแตกในที่ทำงานนะครับปี๊ดแตกปี๊ดโป๊กนะฮะปี๊ดแตกเวียง เวียงนะครับเหมือนเคยเห็นพวกเหมือนพวกบัวกระทิงนะเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมานะครับเคยพูดไม่ดีออกมานะครับจำนวนมากในที่ทำงานของท่านนี่นะครับ ท่านเป็นคริสเตียนคุณภาพต่ำท่านเป็นคนที่ทำให้มหาตมะคานธีสะดุด หรือว่าท่านนะครับสารวนวันๆนะครับท่านโพสแต่เรื่องคำพูดแง่ลบนะครับโพสเกี่ยวกับเรื่อง dirty joke นะครับผมถามจริงๆนะครับไม่มีทางเลยพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างท่านจะมาเชื่อพระเจ้า ท่านกำลังไล่เขาไปลงนรก เพราะไงฮะเพราะท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่สะท้อนความเป็นคริสเตียนเลย พระเจ้านะครับเอาท่านไปโชว์ไม่ได้เลยเพราะมันมีแต่ความน่าอับอาย ถ้าคนนี้นะครับไปโชว์ยกขึ้นนะครับพระเจ้าต้องได้รับความอับอายอย่างอัปยศที่สุด ถ้าคนนี้ถูกยกขึ้นท่านก็เลยไม่ถูกยกเพราะว่าพระยกท่านไม่ได้ท่านเป็นคนที่มีนิสัยไม่เหมือนพระเจ้าเลยท่านเป็นคนที่ประกาศเรื่องราวพระเจ้าออกไปไม่ได้เลยเพราะว่าท่านมีบุคลิกบางอย่างที่มันขัดแย้งกับความเป็นคริสเตียนมากๆเลยขนาดมหาตมะคานธียังรู้เลย นะครับโลกนี้นะครับเขาไม่สนหรอกครับว่าท่านจะมีหลักข้อเชื่ออะไรโลกอยู่ห่างพอดีเลยนะถ้าใกล้กว่านี้จะแข็งจะออกไปจากพระเจ้ามีหลักการวิทยาศาสตร์ท่านเล่าให้ตายเลยนะครับแต่ถ้าท่านยังยากจนอยู่ ท่านยังต้องไปยืมเงินเขาอยู่ท่านนี้นะครับเจ้าอารมณ์ท่านนี้นะครับป่วยไม่หายพี่น้องสังคมนี้เขาไม่สนใจแล้วครับเขาไปหาการอัศจรรย์ที่เหนือกว่านี้ดีไหม พี่น้องเข้าใจไหมครับชีวิตท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของการประกาศที่ดีที่สุดและเรื่องนี้นะครับถูกโค้ดไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ข้อที่ห้าบอกว่าจงปฏิบัติกับคนภายนอกด้วยสติปัญญาจงฉวยโอกาสนะครับผมจะอธิบายตอนนี้ให้ฟังมันมีมีน้องคนนึงมาถามด้วยนะครับเข้ากันเป๊ะเลยนะครับกับเรื่องนี้พระเจ้าคงต้องการบอกนะครับ คำว่าคนภายนอกนะครับมาจากคำว่า exo นะครับไม่ใช่วง exo นะครับ exo หมายความว่าภายนอกเหมือนคนที่อยู่นอกวงกลมคำนี้ใช้อธิบายเรียกคนที่อยู่นอกจารีตยิวนะครับหรือว่าในภาษากรีกอธิบายคนที่อยู่นอกความเชื่อคนที่ไม่ใช่คริสเตียนเองว่าง่ายนะครับมันมีบอกว่าเวลาเจอคนที่ไม่เป็นคริสเตียนคนที่อยู่ข้างนอกนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงปฏิบัตินะครับใช้คำว่า walk นะครับใช้คำว่า peripateo peripateo แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเรื่องที่ท่านทำเป็นเป็นนิสัย peri ก็คือวนวนรอบ patio คือที่ที่ท่านคุ้นชินพูดได้ง่ายพฤติกรรมประจำวันที่ท่านทำอย่างสม่ำเสมอนั่นแหละ habit เขาเรียกว่าอะไรนะฮะพฤติกรรมประจำวันของท่านที่ท่านทำเป็นประจำในชีวิตปกติตื่นมากินข้าวพูดจาทุกอย่างนี้นะครับเรื่องนี้ ต้องปฏิบัติยังไงคนข้างนอกนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องเดินด้วยสติปัญญาต่อหน้าผู้ที่ไม่เชื่อ เพื่อพฤติกรรมชีวิตของเราที่แสดงออกทุกวันต้องแสดงออกด้วยสติปัญญาหมายความว่าไงครับทุกๆการปฏิบัติไม่ว่าเป็นการพูดคุยกับคนการพบปะคนการทำอะไรก็ตามนะครับในสังคมข้างนอกทำไมต้องข้างนอกอ่ะพระเจ้าต้องการส่งท่านไปข้างนอกไงไม่ใช่มาหมกตัวอยู่ในโบสถ์ เข้าใจไหมฮะ สมมติกลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มคุณกลุ่มเพื่อนที่ดูเหมือนกับบาปๆหน่อย แล้วเขาจะเห็นแสงสว่างถ้าไม่ได้ได้ยังไงถ้ามันไม่ได้มาจากท่าน พี่น้องเข้าใจไหมหน้าที่เราไม่ใช่หลบแล้วก็กลับมารวมตัวกันรวมตัวกันมามาฟักฟื้นนิดนึงโอเคแต่หน้าที่หลักก็คือไปส่องสว่างกับเขาทำดีกับเขาคำว่าสติปัญญามาจากคำว่าโซเฟียแปลว่ามองการไกลใช้วิจารณญาณ ไวต่อความรู้สึกแล้วก็ทำอย่างรอบคอบ ทุกอย่างที่เราทำนะครับเราต้องมีสติปัญญาในการพูดเราต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อให้คนทั้งหลายที่อยู่ข้างนอกนะครับเขาไม่สะดุด เหมือนเหตุการณ์ที่มหาตมะคันธีเจอนี่นะครับคนใช้สติปัญญามากๆเลยทำยังไงที่เขาจะไม่สะดุดกับเรื่องราวของพระเจ้าทำยังไงที่จะโอเคนะครับวันสำคัญในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ชวนบอกไปกินข้าววันอาทิตย์ไหม วิธีการพระคัมภีร์บอกว่าต้องโซเฟียเราต้องมองกันไกลต้องใช้สติปัญญาไม่ใช่บอกว่าไปไม่ได้หรอกวันอาทิตย์ ขาดสติอาจจะบอกเขาไหมว่าเออพอจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ซอฟที่สุดแล้วถึงจุดหนึ่งนะครับถ้ามันไม่ได้ก็ต้องยืนหยัดแต่ว่าเราทำด้วยสติปัญญาทำด้วยการใคร่ครวญพิจารณาทำให้เขาเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา อย่างเงี้ยวันวันนี้ผมตอนวันผมก็พาพ่อผมผมก็ไปกินข้าวกับที่บ้าน ผมใช้เวลาที่เอาไปใช้ประโยชน์ผมไปวันจันทร์ไม่ได้มันก็เปลี่ยนเป็นวันเสาร์ผมก็พาที่บ้านไปไปพาไปเยี่ยมเขานะครับพาไป ใช้เวลาด้วยกัน พี่น้องเข้าใจไหมครับ บอกทำปฏิบัติกับพ่อแม่เราเนี่ยไม่ใช่แบบไม่ไปเลยโอ้โหพันธกิจอะไรงานเยอะไปหมดเลยไม่มีเวลาไปเลยท่านเนี่ยเป็นคนที่ขาดสติปัญญา ท่านเป็นพวก นักพวกบ้าศาสนา พระคัมภีร์บอกว่าให้ท่านเนี่ยปฏิบัติอย่างรอบคอบรอบคอบระวังระวัยใช้ความไวต่อความรู้สึก นะครับมี common sense ในการทำทุกอย่างต่อหน้าคนที่ไม่เป็นคริสเตียน และคนรอบๆตัวเราพี่น้องเห็นไหมครับพระเจ้าเนี่ยส่งท่านออกไปอยู่ข้างนอกเพื่อท่านเนี่ยจะเป็นพระพรต่อคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่อยู่ข้างอื่นเนี่ยครับท่านต้องมี common sense เขาต้องรู้สึกอะไรบางอย่างนี่นะครับตอนผมไปทำงานข้างนอกนี่นะครับ ใน มหาวิทยาลัยนี่นะครับผมก็มีเจ้านายปกติผมไม่เคยมีเจ้านายนะผมเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของบริษัทมาตลอดไม่เคยทำงานกับก็เป็นก็เป็นทำงานบริษัทพ่อก็เป็น เป็นลูกเจ้าของนะฮะก็ไม่ไม่ไม่ค่อยทำงานใต้ใครเท่าไหร่พอพอไปทำงานใต้เขาเนี่ยนะครับผมนี่นะครับเชื่อฟังมากๆเลย นะครับคณบดีนี้นะครับแฮปปี้กับผมมากเลยผมไม่เคยมีปัญหาผมไม่เคยไปเถียงผมไม่เคยไปสายเลย งานทุกอย่างผมรับผิดชอบอย่างดี พี่น้องผมไม่มีอะไรคอมเมนต์แล้วแล้วพิสูจน์ยังไงตอนจะลาออกเขาพยายามไม่อยากให้ออก เพราะทำงานดี ถ้าถ้าสมมติท่านนะครับจะลาออกนะครับ ชิวๆแล้วเขายิ้มแอบสยะยิ้มข้างขวาตามด้วยข้างซ้ายนะครับดีแล้วไอ้นี้ออกก็ดี งานฉันจะได้เจริญขึ้น ทำงานก็ซ้ายรับ เวียงอีกต่างหากในที่ทำงานพี่น้องเป็นเป็นหญิงหญิงพจมานหญิงเล็กในในทุกที่เนี่ยเมื่อไหร่ท่านจะได้สติแล้วก็คิดได้ว่าท่านต้องทำตัวเป็นเหมือนอะไรนะพจมานสว่างวง ท่านต้องเป็นคนแบบแบบเหมือนพระเยซูอ่ะไม่ให้มีใครสะดุดพี่น้องเข้าใจไหมครับตอน เอ่อเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งเป็นเทศกาลที่ดีสำหรับเด็กแต่สำหรับคนที่โตแล้วเป็นเทศกาลที่เสียเงิน นะครับผมก็ต้องใส่ซองนะครับใจก็ ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้มีแบบ แบบเยอะมากนะครับผมก็ ตัดสินใจที่จะให้เยอะกว่าปกตินะครับเพราะผมรู้ว่าถ้ามันให้น้อยไปเนี่ยเขาจะสะดุดพระเจ้าได้อาจจะรู้สึกว่าจะมีอะไรไหมผมก็เลยให้แล้วพอเปิดซองมาเนี่ยผมก็เป็นคนที่ให้เยอะที่สุด ในบรรดาอาเจกอาแปะนี่นะครับก็ให้เยอะนะครับแล้วก็ มันก็ปฏิบัติด้วยความรอบคอบ พี่น้องเห็นไหมครับ หรือว่าการให้เงินพ่อแม่นี่นะครับเราเราก็ไม่ให้น้อยลงเราพยายามส่วนแรกที่ต้องตัดเลยครับสิบลดส่วนที่สองเนี่ยให้เงินพ่อแม่ก่อนที่เหลือช่างมันใช้น้อยใช้มากไม่ไม่ซีเรียสนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อให้ไม่คนสะดุดเรื่องราวของพระเจ้า เรื่องการเรียนก็เช่นเดียวกันพี่น้องเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับเด็กนักเรียนไม่ใช่การมานั่งทำรับใช้พระเจ้านะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดคือการเรียนถ้าการเรียนท่านห่วยนี่นะครับ ไม่มีใครมาเชื่อพระเจ้าหรอกฮะ แล้วผมสังเกตอันนึงว่าถ้าพี่น้องทำเต็มที่นะพระเจ้าจะอวยพร เพราะพระเจ้าไม่เคยมีน้ำพระทัยที่จะอวยพรแล้วถ้าท่านไม่เป็นไม่เต็มที่นะเล่นๆนะทำทำเล่นๆนะผมเห็นไปอีกทางเลยพระเจ้าแบบ ไม่อวยพรอ่ะมันมันจะแย่ไปหมดเลยพี่น้องเราไม่มีข้ออ้างเลยนะครับ กับบางเรื่องเพราะว่าพูดง่ายๆเราถูกจ้างมาเป็นเอ่อ marketing นะครับเราไม่ทำงาน marketing เราไปนั่งกวาดพื้นตลอด พี่น้องเข้าใจไหมครับงานหลักเราต้องเสร็จก่อนถ้างานอื่นไม่เสร็จไม่เป็นไรให้คนอื่นทำแทนได้ไม่จำเป็นต้องเป็นท่านก็ได้พี่น้องเข้าใจไหมครับการเรียนก็ต้องสำคัญนะครับการทำงานบริษัทนะครับท่านก็ไม่ควรจะไปสาย บ้านไกลก็ย้ายไปอยู่หอพักซะ ถ้าจะต้องไปทำงานใกล้ๆนะครับผมจำได้ว่าผม ผมจริงๆผมเล่าให้ฟังนะครับผมไปทำงาน ที่ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะสอนที่กล้วยน้ำไทยนะครับม.กรุงเทพ ซึ่งมันใกล้บ้านผมมากเลยไปประมาณขับประมาณสิบนาทีถึงนะครับแล้วก็สรุปว่าต้องไปสอนที่รังสิตทุกวันเลย ต้องสแตมป์บัตรด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่คิดว่าจะต้องมีเพราะว่ามหาลัยอย่างมหาลัยรัฐเนี่ยไม่ต้องสแตมป์นะครับแต่ว่าม.กรุงเทพต้องสแตมป์บัตรแล้วผมเองเนี่ยก็ ขับไปทุกวันไม่น่าไหวเพราะว่ามันไกลฮะ ผมต้องวางแผนตื่นนะครับทุกวันผมผมตื่นได้หกโมงแล้วผมก็ออกจากบ้านไปเลย ไปขับรถไปรอที่ที่ กล้วยน้ำไทยนั่งรถมหาลัยไปแล้วก็ก่อนกลับแล้วแล้วผม จำได้ว่าผมไม่เคยไปสายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่นะครับ แต่เบื้องหลังก็คือว่าผมไม่เคยตื่นต่ำกว่า เก้าโมงครึ่งเลยตลอดชีวิต เพราะผมเป็นเจ้าของผมก็ตื่นเก้าโมงครึ่ง สิบโมงเพราะผมนอนดึกนี่นะครับผมก็จะแบบไม่ต้องตื่นเช้าเพราะบริษัทผมเองผมไม่มีอะไรต้องทำตอนเช้านะครับแต่ว่าผมไม่เคยตื่นเช้าเลยนะครับ ไม่เคยตื่นเช้ามาสิบกว่าปีฮะ แล้วผมต้องมาตื่นหกโมงเช้าทุกวันนะต้องขับรถไปทุกวันแต่แต่แต่เรื่องทำไมรู้ไหมครับผมอยากสะท้อนพระเยซูผมอยากให้แบบไม่มีใครมาดูถูกพระเจ้าผมได้ว่าผมทำงานห่วย ผมไปทำงานสายผมเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ผมแล้วก็หลายครั้งเนี่ยนะครับการที่เรามีอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับเหวี่ยงใส่คนนู้นเฟงใส่คนนี้วีนแตกนี่นะครับมันสะท้อนความเป็นเด็ก มันสะท้อนความไม่เติบโตเลย อาจจะโตแค่ตัวโตแค่อายุแต่ชีวิตไม่เติบโตเลยเพราะไงไหมฮะเพราะท่านไม่มีผลพระวิญญาณเลยเลยในชีวิต พี่น้องเวลาเรามีปัญหานี่นะครับเราเราคุยกันด้วยความรักแต่ว่าเราก็ไม่โกรธกันเรื่องนิดหน่อยเราไม่ได้โกรธกันเราเราคอมเมนต์กันว่าบางเรื่องอาจจะไม่ work นะปรับได้ไหมแต่เราไม่โกรธกันพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มัน มันเป็นเรื่องของเด็กฮะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แล้วบางอย่างนี่นะครับมันไม่ได้ดั่งใจไม่ใช่ท่านเยก็เลิกงานไปง่ายๆไม่รับผิดชอบโยนไปแล้วพอมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้ท่านจะทำตัวเป็นเด็กน้อยไปถึงเมื่อไหร่ พระเจ้าจะไว้ใจท่านได้ถึงเมื่อไหร่ ทำไมเรื่องเล็กน้อยจุ๋มจิ๋มท่านก็ทิ้งแล้วท่านก็ไม่รับผิดชอบแล้วแล้วท่านจะมีโอกาสรับผิดชอบอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ได้ไหมไม่มีหรอก ไม่มีใครเอาความรับผิดชอบเยอะๆให้กับท่านแล้วท่านฝันไปเหอะทำอย่างนี้ไปอีกสิบปีท่านก็ไม่มีโอกาสได้รับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ท่านรับผิดชอบเพราะท่านไม่เคยทำตัวเป็นผู้ใหญ่เลย ท่านไม่เคยตอบสนองพระวจนะพระเจ้าเลยท่านไม่เคยสำแดงความเป็นคริสเตียนออกมาผ่านสิ่งที่ท่านควรจะต้องทำเลย พี่น้อยเมย์ไหมครับผมเคยเจอคนหนึ่งนี่นะครับ ดูเป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนี่นะครับแล้วก็ พอผมอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับไปไปเที่ยวที่หนึ่งนี่นะครับผมเห็นเขาพูดจาไม่ดีกับภรรยาเลยนะครับ ผมตกใจเลยนะฮะว่าโอ้โหผมไม่คิดว่า คนที่ระดับอย่างนี้จะจะมีบุคลิกแบบนี้กับภรรยาพูดจาไม่ดีเลยแบบปฏิบัติแบบไม่ดีมากๆเลยนะครับเหมือนกับสั่งไม่พอใจ มันสะท้อนมาในช่องว่างเล็กๆแต่ทุกคนสามารถพูดเรื่องพระเจ้าได้อย่างลื่นไหล ท่านจะร้องเพลงท่านจะสอนพระวจนะมากมายแต่เวลาที่ท่านปฏิบัติตัวคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมสังเกตเห็นว่าคนอย่างนี้ผมไม่อยากไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่ มันจะเห็นระหว่างบรรทัดตลอดพี่น้องเอเมนไหมครับเอ่อเวลาท่านไปด้วยกันนี่นะครับไปพันธกิจไปกินข้าวกันนี่นะครับ ท่านเนี่ยเป็นพวกประเภท ตอนจ่ายตังค์แล้วไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า หรือพยายามอยู่เฉยๆตอนจ่ายเงินทุกครั้งเลยหรือเปล่า ท่านไม่เคยคิดจะเลี้ยงใครเลยนะครับคนเลี้ยงก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมันเป็นหน้าที่ศิษยาภิบาลต้องเลี้ยงก็เลี้ยงไปโบสถ์เลี้ยงฟรีก็เลี้ยงไปท่านไม่เคยควักกระเป๋าตังค์จ่ายเลยเลย เขาสังเกตกันนะฮะ มันก็สะท้อนความใจคับแคบแล้วเป็นคนแบบเอาแต่เอาแต่รับอย่างเดียวบนชีวิตของท่านแล้วมันจะสะท้อนพระเจ้าตรงไหน พี่น้องเข้าใจไหมฮะไม่เคยเลี้ยงใครเลยไม่เคยอะไรเลยนี่นะครับไม่เคยมีความใจกว้างขวางแล้วเขาจะเขาจะเห็นพระเจ้าของท่านตรงไหนผมไม่เข้าใจไม่มีทางเลย ขี้เหนียวขี้ตืดนะครับเอาของขวัญไปให้ใครก็เอาห่วยๆไปให้ มัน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 ไม่สะท้อนความเป็นคริสเตียนเลยฮะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะไม่ให้ยังดีสักกว่าพี่น้องเวลาเอาของไม่ดีไปให้นะผมจำได้ผมเคยให้ของขวัญ คนหนึ่งไปก่อนมาทำโบสถ์นะฮะ ให้ดีเลยนะฮะแบบแบบให้ให้ให้เข้าไปแล้วตอนได้กลับมานี่นะครับ ได้เป็นของแบบผมให้เป็นเป็นพันน่ะ เขาให้มานี่น่าจะไม่เกินห้าสิบบาทอะ แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ให้ดีกว่าไหมอะยังไม่โกรธเลยอะ เอาแต่เอาแบบห่วยที่สุดเก่าที่สุดกระจอกที่สุด มาให้ แล้วท่านจะไปสะท้อนพระเจ้าเลยตรงไหน ท่านเป็นขี้เหนียว ท่านมันเป็นคนแบบใจคับแคบอะว่าง่ายๆนะครับ แล้วเขาจะเห็นพระเจ้าบนชีวิตท่านได้ยังไงอะ วันเกิดเขาวันเกิดแม่ท่านวันเกิดพ่อท่านก็ก็ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ แล้วเขาจะไปเห็นพระเจ้าบนชีวิตท่านตรงไหนอะ ไม่ต้องเข้าใจไหมฮะ หรือว่าโพสต์ข้อความบน Facebook นะครับโพสต์แต่แง่ลบ โพสต์ dirty joke โพสต์อะไรชาวโลก ฉันจะโพสต์อะมีแอดฉันจะโพสต์จะโพสต์จะโพสต์ แล้วผมถามจริงๆท่านไม่คิดแต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างท่านจะเห็นว่าโพสต์นั้นมัน มันเป็นคนแบบไม่โอเคอะ มันพี่บอกว่าไงฮะ อย่า สักสักคือคือเราเราพูดมากเนี่ยเราจะ เราจะพลาดอะ ผมนี่นะครับไม่ค่อยโพสต์เลยผมรู้ท่านจะโพสต์อะไรบางคนเนี่ยผมเคยไปเจอไม่ได้เป็นพี่น้องในโบสถ์โอ้โหโพสต์วันหนึ่งเนี่ยผมดูโพสต์ไปสิบห้าโพสต์ rejection spirit ชัดๆอยากให้คนมากดไลค์อยากให้คนมากดแชร์อยากให้คนมาสนใจตัวเขาโพสต์อะไรมากมายในชีวิตท่านจะไปท่านเป็นดาราอะไรเงี้ยท่านอยากให้คนรู้จักชีวิตท่านตลอดท่านจะรู้ไปทำไมผมถามจริง บางทีก็โพสต์อะไรแบบไม่ดีนี่นะครับบางทีโพสต์คำหรือว่าอะไรไม่ดีลงบนอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook นี่นะครับ พี่น้องแล้วคนมันจะเห็นพระเจ้าบนชีวิตท่านได้ยังไง ท่านอยากเห็นแม่ท่านมาเชื่อเห็นพ่อท่านมาเชื่อเห็นน้องท่านมาเชื่อแล้วทำไมทำชีวิตแบบนี้ใครจะมาเชื่อ พี่น้องเอเมนไหมครับเวลาคนมาเสิร์ฟอาหารลูกผมนะผมบอกว่า ขอบคุณเขาโฟสขอบคุณพี่เขา หรือให้บริการเสร็จผมบอก ขอบคุณพี่เขาซะนะครับ ผมพยายามสอนลูกให้ผมให้ให้เป็นคนที่ภาษาจีนเขาเรียกหนังสือข้อคือแบบให้เกียรติคนน่ะ พี่น้องเข้าใจไหมครับว่าจะสะท้อนบุคลิกอะไรบนชีวิตของท่านนะครับตื่นนอนก็สาย ไม่เคยมีคำว่าตรงเวลาทำงานก็ไม่เคยตรวจ พี่น้องมันจะสะท้อนพระเจ้าตรงไหน นะครับยืมเงินก็ไม่คืนนี่นะครับพี่น้องบุคลิกแบบนี้นะครับไม่สะท้อนพระเจ้าเลยเรื่องที่ท่านต้องไปทำนะครับคือปรับปรุงชีวิตท่านมากกว่าความรู้ทางศาสนา การเรียนพระคัมภีร์ที่มากพอก็ไม่ได้ทำให้ท่านเปลี่ยนถ้าท่านไม่เชื่อฟัง พี่น้องเข้าใจไหมครับคนเราเนี่ยนะครับเปิดใจเมื่อเคยเห็นชีวิตท่านเปลี่ยน ผมเปิดใจมาเรื่องไฟเพราะผมเห็นคนบางคนนะครับร่ำรวยขึ้น พี่น้องเข้าใจไหมฮะท่านต้องบอกได้เลยว่าท่านต้องมีคำขวัญอันนึงบอกว่าพี่ฝากงานผมไม่ได้เลยแล้วพี่ลืมไปได้เลย ฝากงานหนูว่าพี่ลืมไปได้เลยทำไมอ่ะ รับประกันเลยว่าเสร็จแน่นอน โอ้จำไม่ได้วันนั้นฝากมาแล้วก็ลืมลืมกี่รอบแล้วลืมรอบแรกยังไม่ว่ากันลืมไปแล้วห้ารอบ ทำอะไรก็ไม่รอบคอบไม่ไม่มีความรับผิดชอบกลับใจซะ ชีวิตไม่ได้จำเริญขึ้นอยากให้พ่อแม่ไม่ตกนรกอ่ะมันต้องเริ่มที่ชีวิตท่านก่อน พี่น้องมันเป็นไปไม่ได้ติดตามพระเจ้ามาแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นเพราะท่านไม่เชื่อฟังไง พี่น้องเข้าใจไหมครับทำไมคนขายตรงเนี่ยต้องไปเช่าเงินผมเพิ่งรู้นะมีการเช่าเงินไปเป็นปึ้งๆแล้วมาโปรยแล้วมานอนทับแล้วก็เขียนคำโฆษณาเพราะคนเนี่ยมันไม่ได้เชื่อไงว่าคำพูดธุรกิจไอเดียเขาเขาเชื่อภาพที่เขาเห็น มันก็เลยต้องซื้อเงินมาโปรยมานอนทับนี่นะครับพระคัมภีร์บอกพระคัมภีร์สั่งให้เราคิดมากๆเวลาเราปฏิบัติกับคนอื่นสมมุติว่าวันนี้มีเคสน้องคนหนึ่งก็มาปรึกษาว่าต้องไปทำงานบางอันที่เราไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะครับผมว่าผมก็เลยหนุนน้ำใจว่าต้องใช้สติปัญญามากเลย เพราะว่าต้องรอบคอบมากเลยในการตอบทุกเรื่อง ช่วยถ้าสมมติเราช่วยงานบางอย่างไม่ได้เราช่วยตรงนี้เยอะหน่อยได้ไหมเพราะว่าพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเราจำเป็นต้องใช้สติปัญญาไง เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องงานศพอะไรที่เราไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับไม่ทำให้เขาสะดุดน้องเอ็มเห็นไหมครับ หลายคนนะครับถ้าเขามีชีวิตที่เป็นที่สะดุดของคนอื่นนะครับผมอาจจะไม่อยากให้เขาทำอะไรเลยเพราะว่าไงครับเขาต้องกลับไปทบทวนชีวิตตัวเองแล้วไปยังไม่ต้องมารับใช้ก็ได้เพราะท่านทำให้คนสะดุด คนสะดุดนี่โทษหนักนะครับพระเจ้าบอกว่าให้ทำอะไรฮะเอาหินไปผูกคอแล้วโยนลงไปในน้ำเลย พี่น้องรู้ไหมครับว่าทุกคนที่มาที่โบสถ์นี่นะครับผมพยายามอย่างมากเลยบางทีเนี่ยเขาเขาออกไปจากปุ๊บแล้วผมตามไม่ทันผมเดินตามไปเลยนะครับ ผมไปทักเขาไปสวัสดีเพราะว่าผมรู้ว่าผมอาจจะจำเป็นจะต้องทำต้อนรับคนที่มาในพระนามพระเจ้าให้ดีที่สุด พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านจำเป็นต้องปฏิบัติกับคนอื่นด้วยสติปัญญาด้วยการคิดพี่น้องง่ายๆเลยนะครับเขาจะมาเชื่อพระเจ้าต้องเห็นความจำเริญของท่าน พ่อแม่ผมนะครับ วันนี้ก็ไปคุยกันก็เขาก็ได้ยินว่าโอ้แบบที่หรือทำตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเออมันก็เติบโตขึ้นเนอะเออดีเนาะเนี่ยเขาก็มีความแฮปปี้แม่เขายิ้มออกว่าอ๋อสิ่งที่ที่คมเอกทำมันดีขึ้นนะมันเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องบินไปมีมีบินไปที่นู่นที่นี่เพื่อจะไป เจอคนนี้นะครับเขาก็โอ้ดีเนาะเออมันดูจำเริญขึ้นนะเขาก็เปิดใจกับเรื่องราวพระเจ้ามากขึ้น นะครับการเงินเราไม่มีปัญหา ก็เขาก็เปิดใจกับผมมากขึ้นหมายว่าไงฮะต้องทำด้วยสติปัญญาพี่น้องเอ็มเห็นไหมครับ นะครับต้องรอบคอบต้องต้องคิดก่อนจะทำอะไรต่อหน้าคนตั้งสติดีๆนะครับคิดดูสิครับถ้าท่านไปเจอซัพพลายเออร์ใหญ่เป็นเจ้าของ ซี พี นะครับทุกครั้งที่ท่านรับโทรศัพท์ท่านคงพูดดีๆจริงไหม ผมนี่นะครับใครเห็นผมรับโทรศัพท์เนี่ยจะรู้เลยผมเป็นเซลล์ โทรมาเนี่ยครับสวัสดีครับ อาจจะเสียงแบบนี้สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับอะไรเงี้ยมันคงไม่ขนาดนั้นนะฮะว่าติ๊งตองนะฮะแต่ทุกครั้งที่คนโทรมาเลยนะครับสวัสดีครับแล้วผมรับโทรศัพท์ไวมากเลย ผมส่วนมากผมไม่มีปล่อยประเภทแบบไม่ไม่รับเนี่ยน้อยมากยกเว้นวันอาทิตย์นะครับไม่รับเลยแต่ว่าผมจะรับโทรศัพท์แล้วผมก็พูดจาดีกับเขามาเลยเพราะว่าเพราะผมมันเป็นมันเป็นบุคลิกที่ที่ดีกว่าพี่น้องเข้าใจไหมครับแต่ครั้งนี้นะครับถ้าท่านเป็นคนที่ปฏิบัติกับคนนึงดีๆนะครับกับอีกคนนึงก็ไม่ค่อยให้เกียรตินี่นะครับมันสะท้อนว่าท่านแสดงไง เข้าใจปะท่านเป็นนักแสดงไง เข้าใจไหมฮะแต่ผมก็พูดดีกับทุกคนเนี่ยผมก็ไม่ได้มีประเภทแบบ ดูถูกใครอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นอย่างนี้ของผมมาตั้งนานแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าผมอยากหนุนน้ำใจนะครับในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่ห้าบอกว่า ในชีวิตประจำวันที่ท่านเพอริพาติโอทุกวันเนี่ย ท่านจำเป็นต้องใช้สติปัญญาต่อหน้าคนที่ไม่เชื่อ พี่น้องเข้าใจไหมครับ บางคนจะเป็นคนสำคัญที่พระเจ้าเรียกมาก็ได้แล้วก็ อาจจะมาติดตามพระเจ้าเพราะชีวิตของท่านก็ได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ